หนังสือเรื่องเสียงจากสุขาวดี เรื่องที่ 1 ห้ามฆ่าสัตว์จัดงานเลี้ยง จัดงานวันเกิด ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการร้านค้า การทำบุญอุทิศให้วิญญาณบรรพบุรุษ การทำพิธีบวงสรวง งานมงคลสมรส และงานศพ ห้ามฆ่าสัตว์ ชาวโลกพึงตระหนักว่า สวรรค์เบื้องบนนั้นมีความเมตตาการุณ ใช่ว่าอะไรหน่อยก็ฆ่าสัตว์มาปรุงเป็นอาหาร เพราะสัตว์โลกทั้งปวง ล้วนมีจิตใจฆ่า ถ้าฆ่าโดยพลการย่อมเป็นบาปกรรมแก่ตน ชาวโลกมักจะพูดว่า ฟ้าให้กำเนิดสรรพสิ่ง เพื่อมาเลี้ยงผู้คน ฆ่าสัตว์มากินจะเป็นไรไป ด้วยเหตุนี้สามมื้อของครอบครัวคนรวย จึงมักปรุงจากเป็ดไก่ห่าน หามีจิตเมตตาแม้แต่น้อยไม่ ดังนั้นครอบครัวคนรวยจึงสร้าง บาปกรรมมากกว่า ลูกหลานบางคน พอถึงวันเกิดของพ่อแม่หรือแก้บน ก็ฆ่าหมู แพะ เป็ด ไก่ มาเลี้ยงแขกเหรื่อ เป็นการใหญ่ หารู้ไม่ว่าการกระทำเช่นนั้น เป็นการ ละเมิดศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันจะส่งผลให้อายุขัยของบิดามารดาสั้นลง ซึ่งหลังจากผ่านงานฉลองวันเกิดไม่นาน บิดามารดา ก็ต้องตายจากไป จึงพึงสังวร เวลาจัดงานศพ ไม่รู้จักประหยัด จัดงานเลี้ยงใหญ่โต ฆ่าสัตว์มากมายเพื่อเลี้ยงแขกเหรื่อ โดยหารู้ไม่ว่า เป็นการได้หน้าหารู้ไม่ว่าเป็นการสร้าง บาปกรรมให้แก่ผู้วายชนม์ ควรรู้ว่าการฆ่าแกงสัตว์เป็นผลลบต่อบุญกุศล ถ้าสถานเบาก็ถูกตัดทอนอายุขัย ถ้าสถานหนักก็ไร้บุตรสืบสกุล แล้วจะฆ่าสัตว์ตามอำเภอใจได้อย่างไร โลกทุกวันนี้วิบัติภัยจากน้ำไฟ ศึกสงคราม และภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล้วนมีเหตุปัจจัยมาจาก บรรยากาศแห่งการเข่นฆ่าพวยพุ่งขึ้นชั้นฟ้า บาปกรรมหนักจึงก่อเป็นเภทภัยต่างๆ ถ้าหากจะหลีกพ้นจากมหันตภัยครั้งนี้ จะต้องละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือเบียดเบียนชีวิตสัตว์ เราควรปลดปล่อยสัตว์แทน แล้วจะเกิดสันติสุข เพศภัยทั้งปวงก็จะหมดไปเอง พระแม่องค์ธรรมขอให้ลูกๆผู้หลงผิด ทั้งหลายจงตื่นเถิด จากผิด หากผิดแล้วรีบ กลับตัวเสียใหม่ สร้างกุศลไถ่บาป ก็จะพบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข สาธุ อนุโมทนาบุญกับอาวุโสทุกท่าน พบกันใน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ